ขนมเส้นจ้ะ โอ้ย มาเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ ข้อยสิได้หยังมาเด้อ ขนมเส้น ขนมเส้น แต่บ่แม่นน้ำยาดอกเด้อจ้า ขนมเส้น แกงหน่อไม้ มา มา โอ้ย ดีด อยู่หม้องเฮ็ดงานเนาะจ้ะพี่น้อง จักสิหาหยังกะด้อกะเดี้ยดอก ผักก็บ่หลายดอกจ้า โหระพา โอ้ย ใบอิหยังก่อนนี่พี่น้อง ข้อยลืมชื่อมัน ช่างมันเถอะละจ้ะ กินซะ อันดับแรกชิมน้ำก่อนนะคะ แซ่บแซ่บ โอ้ ผู้ใดว่ากินขนมเส้นใช้ช้อนดอกเนาะ มือซะไป อืม อืม เส้นขนมเส้นก็บ่เป็นตา ช้อนซะ มะอึ ขนมเส้นก็ซื้อเพิ่นดอกพี่น้อง โอ้ แกงหน่อไม้ โอ๊ย ก็แม่นล่ะ เทิงขนมเส้นเทิงแกงหน่อไม้ซื้อเบิด ถุงละสามสิบบาทก็พอกินอยู่เดะจ้ะ อิ่มหนึ่งพู้นละ โอ้ย ช้อนเนาะ อืม อืม หน่อไม้สดเด้อพี่น้อง เพิ่นได้มาน่ะ หมู่หม้องเฮ็ดงานจ้ะ เพิ่นแกงมาขาย คิดฮอดบ้านเราเนาะ อยู่ไกลปานนี้ก็ซื้อกินเอาซั้นล่ะจ้า <laughs> กินข้าวหม้องเฮ็ดงานเนาะจ้ะพี่น้อง ฟ้าวกินฟ้าวแล้ว สิบเอ็ดโมงครึ่ง คนอีสานน่ะจ้ะเพิ่นแกงมาขาย คนอีสานนำกัน แต่เพิ่นมีหม้องหาเนาะจ้ะ เพิ่นมี เพิ่นรู้จักหม้องหาหน่อไม้ อยู่ใต้ก็ได้กินเด้อเห็ดนี่เด้อ เห็ดแมคโคร สะออนบ้านเราผู้เพิ่นได้เห็ดเนาะจ้ะ เห็ดระโงกแหม โอ้ย เพิ่นพากันลงคลิป สะออนนำเพิ่นคัก คือจั่งใดบุจ้ะ ลุกขึ้นมาอัดคลิป โอ้ย งึดหลาย กินได้กินแกงหน่อไม้ซั้นดอกหวา ก็ <laughs> ก็เลยคิดอยากอัดคลิป อืม อืม แซ่บพี่น้อง แกงหน่อไม้กับขนมเส้นนี่เด้อ เสียดายอย่างหนึ่งพี่น้องขนมเส้นแบบ เพิ่นเส้นมันบ่ค่อยเหนียวบ่ค่อยยาวปานใดจ้ะ มันก็เลยซาวมือบ่ได้เนาะ โอ้ยเนาะ อื้อ อื้อ <laughs> เทิงแกงหน่อไม้เด้อจ้ะ อื้อ เทิงแกงไก่ อยากแกงหน่อไม้ก่อน แกงไก่ไว้รอบบ่ายเนาะจ้ะ อืม ทาปากมาแดงๆหายเบิดแล้ว ทรงอิ่มแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อ